แล้วก็ตะลุงหมุน ตะลุงด้านข้างก่อนนะคะ จังหวะเราจะไปด้านซ้าย ด้านซ้าย จังหวะที่ดูครูก่อนนะคะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้คือตะลุงด้านข้าง พร้อมไหมคะ พร้อมเตรียม เท้าใส่เอวเลยนะคะ มืออย่าได้ว่าง เตรียมนะคะไปค่ะ นับ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้ใช่ไหมคะ คราวนี้ตะลุงหน้า ตะลุงด้านหน้า พอนับ 1 2 ดูก่อน 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้ใช่ไหมคะต่อเนื่องด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าด้านหลัง เตรียมไป 1 2 3 1
2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 2
3 4 5
6 7 8 9 10 ด้านข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คราวนี้เป็นตะลุงไขว้เข้าใจไหมคะไขว้นะคะ เราก็เริ่มต้นจากด้านซ้ายก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไขว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เริ่มตั้งแต่ตะลุงข้างหน้า